เรื่องราวของศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำที่ผมสนทนากับท่านอาจารย์นั้น แต่ละวันนั้นไม่ซ้ำกันเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือกระซิบนิดนึงว่า ทุกครั้งที่ผมสนทนากับอาจารย์เราไม่เคยเตรียมตัวกันมาก่อน วิชาต่างๆที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยอาจารย์เขียนออกมาเป็นเล่มๆแล้ว สิ่งที่ผมถืออยู่ในมือนี่เป็นแค่ ส่วนน้อยที่อาจารย์ได้พูดถึง อยากให้ไปลองอ่านเล่มนี้ก่อน เล่มนี้มีชื่อว่าคัมภีร์อี้จิง ต้นกำเนิดวิชาฮวงจุ้ยเขียนโดยอาจารย์ เล่มนี้เขียนมาประมาณกี่ปีแล้วฮะเนี่ย
น่าจะไม่กี่ปี คือเขียนนานแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาพิมพ์
เล่มนี้เล่มใหม่ พิมพ์ ไม่กี่ปีโอ้โห รายละเอียดเยอะมากและทำให้เราเข้าใจถึงต้นกำเนิดวิชาฮวงจุ้ยความหมายของวิชาฮวงจุ้ยรวมไปถึง พื้นฐานที่เราจะต้องรู้ในการศึกษาเรื่องของฮวงจุ้ย
ครับเล่มนี้เนี่ยมันจะคนละอี้จริง กับที่เป็นคำทำนายโดยทั่วไป
อือฮึ
เราจะเห็นว่าฝรั่งก็แปลอี้จริงกันออกมาเยอะแยะ
ครับ
แต่นั่นนะเป็นในลักษณะเหมือนกับเป็นเล่มรวมการทำนาย
อือฮึ
แต่อันนี้คือรากฐานฮวงจุ้ย
อือฮึ
มันคนละอะไรการ เขียนออกมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
อือฮึ
เขียนคำทำนาย
อือฮึ
ซึ่ง มันก็จะเหมือนกันอะกี่คนกี่คนเขียนก็จะคำทำนายประเภทอยู่ในแนวเดียวกันทั้ง64ข้อ
อืม อือฮึอือฮึ
แต่ว่าในกรณีนี้ มันเป็นพื้นฐานเริ่มต้นว่ามาได้ยังไง
อ๋อ
แล้วก็ ก่อนจะไปถึงตรงที่เขาจะไปแปลเป็นเอาเป็นคำทำนาย